วันนี้พามาดูโครงการใกล้สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ โดยที่ส่วนกลางมีทั้งฟิตเนสและสระว่ายน้ำ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ดีคอนโดอ่อนนุชสุวรรณภูมิ มีความสุขทุกครั้งที่ได้มาเลยค่ะ เพราะห้องสวยมาก โดยรูปแบบห้องจะเป็น 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ขนาด 30 ตารางเมตร มีคนบอกว่าห้องแบบนี้ต้องผ่อนแพงแน่เลย ไม่จริงนะคะ เพราะห้องนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่หลักพัน และที่สำคัญให้เฟอร์นิเจอร์ไปทั้งหมดนี้เลย แถมยังมีคนบอกอีกว่าเราแต่งห้องเพื่อความสวยงาม แต่ใช้จริงไม่ได้ ไม่จริงนะคะ เราแต่งมุ่งเน้นไปที่การใช้งานด้วยค่ะ อย่างกระเบื้อง SPC ที่นอกจากให้ความสวยงามแล้ว ยังทนทานกันน้ำ100%และที่สำคัญยังกันลามไฟอีกด้วยค่ะ ห้องนี้ใครอยู่ก็ทำให้ดูภูมิฐาน เหมาะกับสาวสวย น่ารักสดใส รื่นเริง ที่มักชอบคุยกับคนแก่เสมอ และที่สำคัญต้องสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน ไม่มีวันแก่ และถึงแม้คุณจะมีหน้าตาโทรมเหมือนคนปั่นงานที่ไม่ได้นอนมา 3 เดือน คุณก็จะรู้สึกสดชื่นอ่อนเยาว์เหมือนเด็ก Gen Z ทุกครั้งที่ได้กลับห้องค่ะ และที่สำคัญเราแถมเครื่องใช้ไฟฟ้า อย่างแอร์และเครื่องทำน้ำอุ่น เราไม่ได้แถมทอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ และอย่างห้องน้ำก็ตอบโจทย์การใช้งาน มีสุขภัณฑ์มาให้พร้อม แอบกระซิบว่าถ้ารีบพักตอนนี้ อาจได้เครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นรีบเลยค่ะ